สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเปลี่ยนมะพร้าวสับค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนทุกๆปีค่ะ ปีกว่านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้มะพร้าวสับเขาผุค่ะ สาเหตุนี่ค่ะ สาเหตุที่เราเปลี่ยนนะคะ เป็นมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่ามะพร้าวสับเขาผุใช่ไหมคะ แล้วบางทีเรารดน้ำหรือว่าเข้าหน้าฝนอย่างเนี้ยค่ะ เข้าหน้าฝนแล้วเขาก็จะอุ้มความชื้นเยอะนะคะ อุ้มชื้นเยอะ จะทำให้เครื่องปลูกแฉะนะคะ อาจทำให้สับปะรดสีเรารากเน่าได้ค่ะ ใกล้เข้าหน้าฝนเราต้องเปลี่ยนค่ะ เราสังเกตดูค่ะ เราจับดูนะคะ เราจับดู จับดูเนี่ยค่ะ เขาก็จะผุไปตามออกตามมือเราเลยค่ะ เขาจะดำๆแล้วค่ะ มาเปลี่ยน อันนี้เราเปลี่ยนแล้วค่ะ บ๊อบแอนเกรสเราเปลี่ยนแล้ว เนี่ยค่ะ บ๊อบแอนเกรสกับแรปปิดเรามาเปลี่ยนค่ะ นี่ค่ะ กระถางเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะ นะคะ ถ้ามะพร้าวสับเขาผุนะคะ รากเขาจะเดินไม่ดีด้วยนะคะ ทำให้สับปะรดสีเราการเจริญเติบโตไม่ดีด้วยนะคะ เปลี่ยนมะพร้าวสับค่ะ ปีกว่าแล้วค่ะ สวนเราแต่ให้ดีนะคะ เพื่อนๆมีต้นทุนนิดนึง เราใช้หินภูเขาไฟได้ค่ะ แต่ต้นทุนจะสูงนิดนึงนะคะ เขาได้ถาวรเลยค่ะ หินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ แต่มะพร้าวสับเราต้องเปลี่ยนทุกๆปีค่ะ ทุกปีกว่าก็ได้ค่ะ เราสังเกตดูค่ะ เนี่ยค่ะมะพร้าวสับเรา นี่เราสับเองค่ะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่ประมาณไซส์ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ